สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่คอกควายคุณหนุ่มครับบ้านนาตำบลบงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ FC ถามหาปลาหวานครับซื้อแล้ว <laughs> รอมากถึงคนถึงควาย งามตัวควายงามตัว คุณหนุ่มมาจากตัวครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีทั้งเบิดอยู่4ตัวนะครับผม มีแม่ทอง2ตัวสาวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งครับผม
บอกเลยเด็ดมาก ทั้ง4ตัวเลยครับ4ตัวเลยแม่เรากับแม่บอกแม่ท้องทุกตัว ใส่ไงเอา ไงยางวนอีกเทียนึงมายืนทาเก้าเขาให้ FC เบิ่ง มื้อนี้ไทยทำเสาร์วันที่25เดือน8ปี67ครับ
ครับ
แดดกำลังดีกำลังสวยนี่คือเสียงสีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ตกแต่งใดๆนี่เบิ่งโชว์มาหมองเก้าเขาเลยครับมานี่ยางมาหมองเก้าเขาเลย ยืนทาเก้า นี่ครับ แม่ที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านี่ แม่บอกใส่ไงครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราเข่าทาหมองเก้ากัน รายละเอียดจังไหนครับคุณนมตัวนี้
ครับแม่แรกนะครับ
ขวางเลยครับ
เป็นแม่ลูกสองนะครับ ลูกตัวที่สองในท้องนะครับแม่บล็อกไซส์147นะครับ สูงอยู่ที่147นะครับ
147เซน
ครับ
เอาโยกไงบ่เนี่ย
ท้องกับเจ้าไม้นะครับท้องกับเจ้าไม้ได้7 เดือนตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนะครับ
เบิ้งครับ เบิ้งกันซาซา
ของแท้ครับมือนี้
เอาหลังหน่อยนึง เอาไงขวางลงไปอีก ยางไปอยู่มุมพุ่นก็ได้ ท้อง7เดือนกับเจ้าไม้สูง 147ทองลูกสองในท้องเนาะไงขวางกับหันเลย
ครับผม
เบิ้งถูกมุมครับบางหันเขาเบิ้งฟังใส่แล้วก็เบิ้งฟังขวา ขลังน้อยนึงครับ เมื่อกี้วางเดี๋ยว FC เบิ้งเอาเลยครับ เป็นควายงามแม่บอก อ่างลึกหนายาว ใหญ่ยางน่ะ ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะ
แมนครับผม
อายืนหันแล้วครับ นะ นี่ครับ เบิ้งการเข่าคอครับลำเนื้อลำโตเอือกหมักเผาเพิ่น เบิ้งการเข่าคอนี่ครับ หนาตึ๊บเป็นสามเหลี่ยมเลยครับลงมาพี่เอือกหมักเผาเพิ่นจนโจดใหญ่ๆ เบิ้งผิวพรรณครับ FC เบิ่งเอาแล้วครับควายงามนะครับแม่บอกใส่ใหญ่เลยใหญ่เบิ่งข้างหน้าเนี่ยบัดนี้เอาข้างหน้ามาเบิ่งทางตรงยางโค้งไปเราขึ้นมาเลยครับ เขามาเบิ่งด้านหน้าเพิ่นบัดนี้ ข้างผมก็ว่ามันเด็ดขาดแล้วหน้าเด็ดขาด งามคักเบิ่งเอิกมักพร้าวเพิ่น
เบิ่งทั้งไหนก็เต็มครับควายตัวนี้
แม่นเบิ่งเราอิ่มจักสิวางได้เฮาก็เสียว่าทุกคนเบิ่งเป็น ควายงามผมก็ทายซุมือกันหันว่างามก็คืองามล่ะครับแต่ว่างามแต่ละคนบ่คือกัน แต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับผมว่าเหมาะสำหรับทุกคน บ่จะมือเก่ามือใหม่นะครับเหมาะเลยเอาไปเบิ่งงบเบิ่งราคาเจ้าของอย่างเดียวเลย ส่วนควายเนี่ยเป็นควายงามแล้วครับแม่นี่แล้วสิ่งสำคัญก็นั่นคือท้องชัดเจน7 เดือนแล้วบ่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นแล้วครับดีบ่ดีขอดใส่ปีใหม่เนาะคุณหนุ่มเหลือจะหลังปีใหม่น้อยนึง
แม่น ครับ เพิ่นผสมวันที่20 มกรานะครับควายตัวนี้
เรียบดีเบิดเนาะคุณหนุ่มบ่กายบ่ขี้กันใดๆ
ครับ
นี่เอิกมะพร้าวอีกน้อยเดียวหอดหัวเขา ควายจังซี่เฮ็ดได้หลายอย่างคือยังผมมองแหละครับตรงอีกอย่างหนึงผมเป็นช่างภาพ YouTube ควายบ่เลี้ยงครับแต่เลี้ยงงัวหลายเลย
ครับ
ผมมองไปยังไงครับผมอ่านได้หลายอย่างควายตัวหนึ่งบ่จะเป็นควายงามก็ได้ เล่นควายงามก็ได้ส่งลูกมาเป็นควายงามเข้าสนามประกวดได้เป็นแม่บอกเฮ็ดลูกขายได้ หรือแม้ทั้งโตเพิ่นเองนี่ก็ขายได้พอมีกำไร เป็นควายงามได้ ส่งลูกสายเนื้อลงตลาดสู้สายเนื้อบอกตรงนะคุณหนุ่ม
ครับแม่นครับ
กับเป็นควายที่ให้เนื้อให้หนังหลายไหมอันนั้นสิได้ลูกผูกมาว่าลูกบ่งามอะไรมันก็ต้องได้เนื้อมาน้ำแม่น้ำพอ แม่นสิบ่ลงสนามประกวดได้แม่นสิบ่นั่นก็ตีเป็นเนื้อเป็นราคาเนื้อ ก็ได้เพราะนั้นควายจังซี่มันเฮ็ดได้หลายทางออกได้หลายหน้า ขายได้หลายอย่างครับงงตรงเขาเลย ราคาเขาเปิดไปเท่าไหร่ครับคุณหนุ่ม
เปิดไว้อยู่ที่ 155,000 บาทครับ
เหมาะสมกับเนื้อหนังต้นโตเพิ่นแหละครับควายใหญ่ควายยักษ์ใส่147ท้องเจ้าไม้7 เดือนครับ
ตามยุคตามสมัยครับผม
ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งเอาครับ
แต่ว่าควายตัวนี้นี่
ผม
ตอนเป็นสาวนี่เพิ่นซื้อกันเกือบ
ไง เอา หัวแม่งพี่
400,000 หมดนะครับ
โดนี่นะ
แม่นครับผม
เพิ่นสิบ่เคยลงสนามแน่อยู่บ่เพิ่นก็ยืนดียืนเป็นเทียงคักแท้วะ บ่แน่แหละแต่ว่าเฮาบ่เอ้ยดอกเนาะคุณบ่เอ้ย
ครับบ่เอ้ยครับผม
เทียงทีรีเลย เป็นไง ลำเนื้อลำตัว smooth ครับอีหลี เป็นสี่เหลี่ยมเลยยาวมาก งามมากเลยครับ ลำเนื้อลำคิงอ้าวแดดมาละ กล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อมันคุ้ยผู
กระดูกก็ใหญ่ครับ
ใหญ่เราท้ายสวย
ครับนะ
หนาบ่เป็นคุ้ยอ้วนนี่ครับเป็นคุ้ยที่แบบกำลังงามเลย บ่ได้อ้วนป่องเนี่ยเป็นคุ้ยกำลังงามตั้งหนาท้องค่ะนี่พวกหลังพวกหยังเพิ่นก็ยังบ่ลงนะคุณนุ่มเนาะ
ครับผม
หลังยังตรงดีสวดทรงยังงามอยู่คือเก่าอยู่ เรามากที่สุดก็คือเรื่องการให้เนื้อ ให้หนัง เบิ่งครับช่วงเอิงบกข้าวการเข่าคอเพิ่นว่าจะคุ้ยแม่คุ้ยผูนะครับแต่เข่าคอได้แบบนี้นะครับ นี่คืองาม นี่ครับเขาคว้านี่ยิงลงมาใต้ค้างลงมาเลยนี่เป็นสามเหลี่ยมลงมาเอื้อมมะพร้าว เหยียบเป็นหอดหัวเข้า นี่ครับเบิ้งแล้วก็มาหลับกับช่วงทองเพิ่น ทองงามๆผู้ใดมีตำราเข่ากับตำราเบิดละครับกล้วยตัวนี้ แต่ผมบ่ขออะไรตำรานะครับ เบิ้งครับมาหลับกับทองเพิ่นกับงามอ่างก็เอิ้นว่ากล้วยอ่าง ทองสวยๆครับกับเนื้อไทย สวยๆครับเนื้อไทยโค้งลงจับลึกผู้หางกับยาว จักวางนะครับเบิ้งหลังกับงามเหรอครับภาษาวัยรุ่นเขาเบิ้งหลังงาม งามเลยครับ มา147ลูก3นะคุณนม
ลูกตัวที่สองครับในท้อง
โอ้ลูกที่สอง
ครับผม
ส่วนได้ลูก3ลูก4สิบ ใหญ่ออกไปอีกดิขยายโค้งสร้างใหญ่ออกไปอีก เบิ่ง สมูท ใหญ่เอาข้างหน้ามาตรงๆมาเนี่ย ห่วง โหย เบิ่งครับ
บกเผา บนตรงเสือเลยครับควายตัวนี้ <laughs> แม่น
บ่ได้เป็นก้อนธรรมดาได้โยดลงมาตั้งแต่ คว้าพุ่นลงมา
ครับ
เอาให้เบิ้งภาพรวมอย่างเดียวแล้วครับนี่หน้าตาวงเขาสวยครับหนายาวหนาคม เอิกหมักพร้าวนี่ใหญ่มากเทียบกับโตพอใหญ่เลย หนาก็พอใหญ่อีกควายตัวนี้หนาอ่าง งามเลย เป็นไงครับคุณนุ่ม
ตัวนี้เปิดไว้ 155,000 กับ 5,000 บาทครับ
155,000ครับ
ครับ
ท้องชัดเจนตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ ครับคุณนุ่มตัวที่สอง
ครับผมตัวที่สองนะครับ ลูกชายเงินดีนะครับอายุ11จะเข้าย่างเข้า12เดือนนะครับ ความสูงอยู่ที่135นะครับ
โอ้โหมาดีมาก
แมนครับผม
ฟาดเบิ่งครับ ตัวนี้ อนาคต ได้ทั้งพอพันธุ์ ทั้งปั้นลงสนามประกวดยังสนามประกวดก็ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าด้วยอายุด้วยสรีระร่างกายลำเนื้อลำชิงเพิ่น มาดีเกินอายุในเกรดรุ่นเดียวกันลองไปเบิ่งนะครับอายุซ้ำนี่ เนี่ยครับโอ้โหเบิ่งไทยโดงๆกระดูกแข้งขาการยืนก็ดีอันนี้พอท่านได้ฝึกมาไหนได้อาทิตย์นึงนี่แหละฝึกประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละ
แมน เพิ่งมาอยู่น้ำผมในอาทิตย์หนึ่งครับผม
นี่เห็นบ่แตะปุ๊บอยู่ปั๊บ บ่มีรู ว้า
กำลังฝึกครับผม
ตัวดีมากกระดูกง่ายมากครับ เอายางแล้วมึงไถ่ดูป่ะเนี่ย เบิ้งไถ่ดู ยางโค้งลงไปเลยพุ่น เต็มจื้อลือเลย
แม่เพิ่น152นะครับควายตัวนี้
ก็แปลกแหละครับอายุลูกเพิ่นซ้ำนี่ความสูงยังม้าขนาดนี้ ไว้ผวงใหญ่ไว้อยู่แล้วครับ ผู้มาเก็ต ลงสนามเนาะครับเอาไปเข้าคอร์ส
แม่น
นอกจากเขาฝึกสมาธิเขาก็เลี้ยง เสาแรงกับพาเพิ่นแลนออกกำลังกายน้ำนี่ครับ บางทีเคล็ดลับฟาร์มใหญ่เพิ่นก็ เฮ็ดลงหันผู้เฮ็ดน้ำกันก็สิฮู้อยู่ แต่หันมือใหม่ก็สิบ่รู้นะเพิ่นเองได้ยามมื้อเช้านี่พาแลนนี่ครับ
ครับ
พาแลนเช้าแลงนี่ครับ กินเรากับพายาง บ่ว่าจะโดยวิธีการก่อการกินปกติก็ตามนะครับส่วนหลายเพิ่นเลี้ยง กินเราเพิ่นสิพายางพาแลนออกกำลังกายนะครับ
สังเกตเบื้องท้ายลูกเงินดีนะครับอัน
ไทยสวยเนาะ
นี้บ่ได้ย่องกันนั่นเพิ่นเนาะให้เครดิตเพิ่นนะครับ
ต้องให้เครดิตล่ะ ให้เครดิตเพิ่นเลยลูกเจ้าเงินดี
ท้ายลูกเงินดีแต่ละตัวนี้นะครับเบิ่งง่ายนะครับ
โอ้ย
ครับผม
นี่ไทยหันผู้ใดไปถามประกวดเลยเขาไปเบิ่งใน YouTube ได้นะครับช่องใหญ่เพิ่นก็มักถ่ายไว้เวลาถ่ายยืนเลี้ยงกันเนาะครูหนุ่ม
แม่นครับ
ผมก็ไปถ่ายงานประกวดเลยแต่ครับผมบ่ค่อยได้ถ่ายลงใน YouTube มีถ่ายภาพนิ่งไปสายภาพนิ่งเนาะครับถ้าลงไปงานประกวด ถ่ายอย่างที่ล่ะ พอพันดังๆในหลายประเทศเลี้ยวไปนี่โอ้โหหมุนลิงคิง นี่ถ่ายมาแล้วตัดนี่ครับงามอันนี้เป็นคิงค่อยน้อยสีมันกับสีดอกแล้ว เนื้อหลายๆเนื้อเต็มๆเนื้อจับลึกแล้วก็บ่รีบนะครับบ่รีบ
แม่นครับ
ถ่ายบ่รีบบ่ถ่ายสร้างเงียงนะครับ
กับปลายหูจะดำนะครับลูกเงินดี ปลายหูจะดำ
นี่เดี๋ยวซูมให้เบิ้งหน่อยนึงก็นี่นะครับ
ตาไล่ขางเบิ่งนะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งที่เบิ้งคนเบิ้งโดยงามเอามาย่างมาทั้งแง่หัวทั้งนี้ป่ะเนี่ยว่าหันฟังหัวเบิ้งฟังนั่นล่ะหัวฟังนี่ ให้เบิ้งทุกมุม สี่ตัว เน้นๆไปเลยครับ
หน้าเขาก็เปิดกว้างดีครับผม
ขวางลงไปยังไง ขวางอีก พ่อ จัดท่าครับเอาไว้หนางมาให้ FC เขาเบิ้ง เบิ้งครับ เป็นนะครับ ชิงควายน้อยอยู่ครับขนน้ำนมยังกันการอยู่ หายางมาเบิ้งหนาเขาในไงบ่เนี่ย เรียมเนื้อเริ่มโตดีครับวนลงมาเบิ้งหนาเขาครับ แบงค์อะไรครับคุณนุ่มตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 69,000 บาทครับ
69,000ครับ
ครับ
สวยงามคอขาใหญ่กระดูกใหญ่ ไข่เพียงกันดี เบื้องด้านหน้าความหนาครับมาเชิดขึ้นใหญ่ป่ะเนี่ย เฮ้ฮ้อนแล้ว ตากล้องครับคุณนุ่มยืนอยู่ห่มนี่ครับมีพ่อใหญ่แหละครับไว้ <laughs> แล้ว ว่าจมกันอยู่ที่ว่าเศร้าแม่นแล้วสู่อยู่ห่มเนาะสัน เขาก็อยากให้ FC เขาเบิ่งแจงแจงควายน่ะบ่มีผู้ใดไปเบิ่งในคอกครับซื้อควายผู้ใดก็จุงออกมาแจงแจงเบิ่แล้วครับเขาก็เลยอยากให้เบิ่งแจงแจง อย่ามายืนในห่มจังไดน่ะ งามบ่ สวยงามครับนะคะกับเขาเปิดไฟต่อโทรเข้ามาต่อมักน้ำกันบ่ยากนะครับ
ครับ
กูใหญ่อนาคต ก่อนสิฮอด ขอภาพนี่ภาพไว้มือเลย สวยสวยหูกลางดีขนาด สวยงามครับ ก่อนสิฮอดระดับพอพันธุ์ผสมเองอยู่ข้อกะเฮากะ ทำเนื้อทำโตปันลงสนามเล่นสามประกวดน้ำ พี่น้ำน้องเฮาก็ได้ครับ ครับตัวต่อไปนะครับ
ครับผม
แม่ที่สามเขา เฮ็ดเหรียญไปน้ำไงจ้าทาเหรียญไปน้ำเบิ้งแบบธรรมชาติไปเลย
ครับ
คุณนมละเอียดไหมครับตัวนี้
แม่ที่สามนะครับแม่เผือกนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่142นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเพิ่นท้องกับฟ้าประท่านนะครับได้2 เดือนกว่าๆนะครับ
แม่นี่คลิปที่เลี้ยวมันเป็นบ่คุณนม
แม่นครับ
แม่ที่เขาเปิดยก190,000อะเนาะ
แม่นครับผม
แต่มื้อนี้ จริงๆนะ FC มันขอแยกไปละ
แม่นแม่นครับ
ขอแยกไปแล้วเดี๋ยวล้อเพิ่นล้อท่านได้สะดวกโอนมาจำ
ครับ
ท่านสะดวกโอนมาจำถ้ามื้อนี้หันเฮาสิไทย2ตัวมันก็สิน้อยโพด
แม่นแม่นครับ
ก็เลยขอเอามาโชว์ให้ FC เขาเบิ่งนำ
ครับ เพราะว่าตัวต่อไปเสียวลูกเพิ่นขึ้นนะครับ
งานครับเราก็สิได้เว้าเรื่องพันธุกรรมน้ำจังน้อยเป็นหยังควายคือกันเป็นหยังคือบ่คือกันเฮาสิไปเบิ่งแต่ส่วนสูงกับสี กับลักษณะเพิ่นบ่ได้ครับเบิ่งการทรงลูกกับพันธุกรรมเพิ่นสำคัญที่พันธุกรรมครับ
แม่นครับ
แม่นสิโตดีขนาดใดครับแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เล่ากอที่ไปที่มาพันธุกรรมหรือการทรงลูกการสิไปบีดต่อนี่เฮาสิมั่นใจได้ครับว่าลูกเพิ่นสิออกมาดีนิ่ง เนี่ยครับ ควายเพิ่นขายโตเพิ่นอยู่แล้วครับเพราะนั้นเบิ่งพันธุกรรมเป็นหลัก ลำโตเพิ่นลำเนื้อลำคิง เราเบิ่งการทรงลูกครับที่สำคัญคือการทรงลูก3อย่างประกอบกันถ้ามีในตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยราคามันก็สิดีกว่าควายอื่นๆตัวอื่นที่ลักษณะคือกันนะครับ
แม่นครับผม
พันธุกรรมมาลำโตเพิ่นดีบ่งบอกถึงพันธุกรรมพอแม่ส่งมาให้เรากะชัดเจนนั่นคือพันธุกรรมที่ถ่ายทอดมาหาลูก3อย่างนี่ครับแต่มีในควายตัวใดตัวนั้นนี่ราคามันก็สิอยากแข็งกว่าหมู่จังหน่อยเพราะเขายืนยันได้เขามีหม่องอ้างอิง
ครับ ครับ
มื้อนี้เขาราคาแยกเขาขอบอกเลยเนาะ
แม่นแม่นครับ
สำหรับคุณพ่อที่จองไว้ก็บ่เป็นหยังนะครับสะดวกโอนก็โทรมาจังโอนมาจำมาหรือจังใดอันมีผู้ มักน้ำก็โทรเข้ามาหาครูนมได้ครับ
แม่นครับ
เพราะว่า คุณพ่อเพิ่นท่านได้สะดวก เขาก็ สิบ่ปิดกั้นโอกาสเจ้าของบ่ปิดกั้นโอกาสควาย ครูหนุ่มพร้อม
แม่นแม่น
เพื่อเขาได้ขายไปไว้กว่าผู้พร้อมเขาก็ให้เพิ่นนะครับ เอาพ่อใหญ่เบื้องท้ายนะเดี๋ยวขอราคาแยกครับมื้อนี้ เบื้องราคาแยก นี่ครับ
รับประกันว่าท้องฟ้าประท่าน100%นะครับไว้ตัวนี้
ที่ไปที่มาชัดเจนมองผสมกับเห็นครับผู้เพิ่นผสมกับหูจักกันเห็นครับ
แม่นครับผม
เบิ่งครับ สวยงามมากหนาใหญ่อ้างลึกกระดูกใหญ่เผือก
ถ้าเผือกจังสีนะครับคันเป็นลูกฟ้าประทานออกมาเป็นเผือกเนาะพี่ต้น
มีตัวหนึ่งนี่ครับราคาล้านหนึ่งครับหลอดล้านยุบบาทหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ณตอนนี้นะ เราเพิ่นก็ซื้อกันนี่หลีเราไปขอซื้อเพิ่นจ้างกับอะไรเลยครับตอนนี้ผมบอกให้เลย
หายากอยู่ครับเผือกตัวหนาๆอ่างๆสิครับ
ถามมันดีอีหลีนะครับ เอาใหญ่มาเบื้องข้างหน้าเนี่ย
เงา หางใหญ่ๆสิหายากอยู่ครับผมหน่อยตัวแต่แค่ไหนมันสูงมันก็หน่อยตัวคือกันเนาะครับเนาะค่อยเผือก
นี่ครับ
ครับ
เผือกฝ่ายครับ
ครับ
ฝ่ายขาวๆนวลๆตาเบิ้งสบายตา หูเชียงนี่ละยืนหันละไงลงไปยืนไกลกันกับควาย
เอาจ้ว
ให้เทียบให้คนได้เบิ้งให้ FC ได้เบิ้งคนกับควายใส่กัน คุณนุ่มขอราคาเฉพาะตัวเพิ่นนี่
ตัวนี้บ่ครับผม
ครับขอแยกเลยมื้อนี้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 115,000 บาทครับ
115,000ครับ
ครับ
ขอภาพนิ่งหน่อยหนึ่งให้ FC เฮา เพื่อเพิ่นเจ้าของไม้เนาะอยากได้รูปก็ทักมาน้ำคุณนุ่มครับผมถ่ายให้ละ หาแม่นซื้อควายไปแล้วจ้างผมไปถ่ายมันกับบ่ว่างนะครับบ่ได้คิวถ่ายวิดีโอ สวยงามมากครับสวยงามมาก ฝังไมโครชิปแล้วเนาะควายตัวนี้
แมนครับฟังไม่ค่อยชิปแล้วเรียบร้อย
ฝังไมโครชิปจากสมาคมเรียบร้อยแล้วครับเพราะนั้นแล้วเรื่องประวัติที่ไปที่มา บ่ต้องสืบครับ เอารหัสเราทั้งสมาคมเช็คได้เลยครับ ชัดเจนครับนั่นนะครับความชัดเจนของพันธุกรรมฝังไมโครชิปจากสมาคม อย่างพัฒนาคมควายไทยที่ผมจำชื่อไม่ได้เลย <laughs> สมาคมพัฒนาควายไทยนี่ละของเพจเจ้าทุยแหละครับเขาไปเบิ้ง ฝังเรียบร้อยครับทั้งเมียทั้งลูกยืนยันสายพันธุ์พันธุกรรม ให้เรียบร้อยครับ มันจึงชัดเจนเพื่อไปเพื่อมาใบหลอดหายเขาก็ยังเช็คในระบบได้นะครับ หัวใหญ่เหลียวบางหนาเราย้ำไดมึงสีเศร้าท่านกูหอน <laughs> มันงามไหมครับผมเคยเบิ้ง เอาครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สี่นี่แหละครับผลงานของแม่เผือกตัวที่สามเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
แมนครับผม
เป็นอย่างผมจัง อยากอธิบายหลายจังน้อยสุเทียผมก็บ่ค่อยเว้านะครับเรื่องนี้ เพราะว่าควายตัวละตัวมันมี พันธุกรรม แต่พอตาเมียลงมาแล้วก็มาพันธุกรรมตัวเพิ่นที่บ่งออกมาล้ำเนื้อล้ำคิงหน้าตาเพิ่น ว่าได้พอได้แม่บ่เด่นบ่เราส่งมาหาลูกนี่ครับ เอาคุณนุ่มขอรายละเอียดตัวเพิ่นนะ
ตัวนี้เป็นสาวน้อยนะครับเป็นลูกสาวแม่เมื่อกี้นะครับผม อายุตอนนี้นะครับ13 เดือนนะครับ ความสูงอยู่ที่130นะครับ130ผมประกันให้129ไม่ขาดนะครับ
ตัวดีมากไม่วางเลย
ครับ
สายประกวดอีกแล้ว ตัวนี้ก็ฟังไมโครชิปแล้ว
เดือน ครับเรียบร้อยครับผม
เดินสนามประกวดเลยครับตัวนี้บ้องเฮียยังไปฝึกน้อยเดียวอาหารกับอาจอีกน้อยหนึงก็ ลงสนามเลยครับ
ครับ
ตัวดีมาก FC เบิ้งอะไรครับ อายุยังหน่อยนะโคตรอีไก่ครับเบื้องการเข่าคอลำเนื้อลำตัวดี เป็นลูกตัวใดของคุณหนุ่ม
ลูกแก้วฟ้าครับผม
นี่สาย ควายหยักเงินล้านมูลค่าตะกี้เนาะดัง มากๆละ
แม่นครับ
มูลค่าสูงสุดที่ในวงการควาย บูมอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับ นี่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเราบ่ทันนิ่งครับ อาทิตย์นี้เริ่มนิ่งนิ่งมากๆเลย
ถึงอาทิตย์ที่แล้วเขาก็ฝังไม้ชีพได้ก้อนหนามือเดียว
แม่นแม่นครับ
ฝังไม้ชีพก้อนหนามือเดียว เบิ้งโอ้ จะหามื่นใครตากล้องซะเนี่ย
<laughs>
ใส่ความสนิทที่ผม แต่ห่างบ่ได้ไปด้อยค่าควายเพิ่นที่ครับบ่เล่นบ่หัวกันไปแต่ว่า เฮาซื้อนะครับบ่ซื้อถ้า FC นี่บ่ต้องนั่นเด้อครับบ่ต้องย่านว่าโทรมาต่อเพิ่นสิว่าจังซั่นจังซี่โทรมาได้คือเก่าครับโทรมาพูดคุยกันได้คือเก่า
ครับ
ควายมันสมเท่าใดบ่ขาดทุนเพิ่นแบ่งคือเก่าครับเพราะว่าคือยังบอกครับแม่ลูกมาแม่ลูก เอาใหญ่เบิ่งท้ายได้ป่ะเนี่ย
บางเทื่อมันก็เป็นแม่ลูกเนาะครับเวลาเราซื้อมาจั่งซี้บางเทื่อเราก็อยากขาย ถ้าขายตัวใดตัวหนึ่งก็อยากขายให้มันได้หลายจักหน่อยนะครับ
พอโตต่อมามันก็จังบ่เหลือหลายเนาะครับ
แม่นครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้ายกเป็นคู่ไปจั่งซี้นะครับ ผู้ขายนี่ก็คิดง่ายคือกันนะครับ บางเทื่อคันขายลูกออกน้อยหลาย
โอ้ นั่นน่ะใหญ่ขาหลังน้อยเดียวนิ่งๆไว้
ก็ย้านยังแม่หลายนะครับจั่งซี้นะครับ บางเทื่อก็ได้
สังเกตให้ยังมั้งครับไทยคือกันกับตัวผู้วังหันเลย
แม่นครับถ่ายงาม
ใหญ่เดินหน้าไป เดินหน้าไปจัดท่าสวยๆ FC เขาเบิ่ง
ถ่ายงามเงาหางใหญ่ครับ
ถ่ายม้วนลิงคิงเลยครับ ราคาแยกคุณนม ตัวน้องเพิ่นนี่แบ่งเท่าไหร่ครับ
ตาน้องเพิ่นบอกครับ
ครับ
ผมเปิดไว้65,000 บาทครับ
โอ้ยตากล่องคือตอนเพิ่นไหลเอา20,000เป็นผู้อื่นที่มันถือด้าแล้ววะ
<laughs> บ่เป็นหยังครับดีก็บ่มีคนต่อครับผม
นอมักน้ำกันก็ดีใจแล้วครับเขาขายของบ่มีคนถามเลยบางทีเขาก็คิดอยู่ได้ตากล้องกับบ่แม่นว่ามาไทยเอาตังเงินเพิ่นนี่ครับคิดอยู่ดิ
แม่น แม่นครับ แม่น
ไปไทยบ่ได้ขายมือต่อไปเพิ่นสิจ้างกูว่าคิดอยู่ดิครับ
ครับ
คิดต่อทุกคนแม่นตากล้องสิบ่เลี้ยงควายก็ตามนะครับ
ควายอยู่คอกผมขายทุกตัวครับ
แล้วก็มีราคาพร้อม
ขายทุกตัว ครับ คลิปนี้บ่ได้ขายคลิปหน้าผมก็ถ่ายขายอีกครับ
ทั้ง คือทางช่องเนี่ยครับผมเนี่ยผมกำหนดเราก็บอกผู้ทายน้ำกันไปเลยบ่มีราคาผมขออนุญาตบ่ทายให้
ครับ ครับ
สิโชว์เดียว ขอหน้าเบอร์โชว์ครับช่องอื่นเพิ่นรับทายโชว์จังติดต่อช่องอื่นครับเปิดโอกาสให้ หลายๆทางเราให้ความชัดเจนของช่องเขาคือขายทุกตัวมีราคาซื้อได้ทุกตัวเลยทำ
แม่นครับ
เอาใหญ่ยางโชว์เนี่ยบัดนี้ คือเทียงนิ่งดีแท้พ่อใหญ่สิเป็นล้มก้อนควายเลยผมว่า
อดเอาครับตาตัวสุดท้ายแล้ว
ย่างเบิ้งทวงทาเนี่ย เอ้มีควายอันว่างๆเนาะคุณนุ่มเนาะมีสนามประกวดใกล้บ้านเนาะหันพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เจียวพ่อใหญ่เราไปจับควายไปย่างสีดันลงเป็นเนี่ย ผู้สูงอายุเยอะที่สุดในสนามประกวดควายไหมจูงควายลงสนามไหมไหวบ่นอ จะเป็นล้มกวนบ่นอ จะไปเดินสนามประกวดไหมนั่นแหละ ให้ไปยืนทอๆควายให้คนนั่นเขาเจ้าได้เบิ้งเปรียบเทียบกัน นี่ 69,000 บาท
65,000ครับไอ้
65,000มีขึ้นเอาราคาหรอป่ะเนี่ยบางหันยังสิซื้อมัน50,000อยู่เลย ภาพนี้ผมถ่ายเก็บไว้บนทุกตัวแล้วครับ บ่ขยายบ่แต่งใดๆทั้งสิ้นครับโตควายนี่ผมจะบ่แตะเลยบ่ขยายขาเขาทุกอย่าง สัดส่วน ตรงตามวิดีโอทุกอย่างภาพนี้ยังไงกะยังสั้นล่ะครับบ่มีการตกแต่งใดๆยืนยันตรงปกทุกตัวเอาคุณนุ่มเขากล้องหน่อย เดี๋ยวขอโปรโมชั่นการจัดส่งให้นอกจากราคาเขายังต่อได้อีกนะครับมีโปรโมชั่นการจัดส่งฟรีภาคอีสานให้ครับ
ตาเอาเขาซะยี่ตุนเล่าแล้วฮอนแดด
ไงเขาคอกซะเอาแล้วเอาเขาคอกรถ แล้วสิเป็นล้ม เอาดิยืนได้ปะยืนกับยืนเลยน้ำกันล่ะ เอ้ยวัดท่านได้เถ่าปะนั่นคุณนุ่มอย่าไป
ครับ
เอาคุณนุ่มฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งกับโปรโมชั่นการจัดส่งครับ
ครับ สถานที่ตั้งนะครับคอกควายคู่นุ่มนะครับตั้งอยู่บ้านหน้านะครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับกับ 098-526-2207 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์นะครับผม ปนี้โปรโมชั่นนะครับเข้าส่งฟรีในภาคอีสานนะครับ ถ้าภาคเหนือหรือภาค ใต้หรือภาคกลางก็ค่อยจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับซอยค่ารถกันคนละเครื่องก็ได้นะครับ
ถือว่าวันนี้สวยงามแล้วก็ชัดเจน
ครับผม
ตากล้องอยากบอกหลายอย่างน้อยครับหลังๆนี้เพราะว่า FC ว่ากะเพื่อความชัดเจนจังน้อย
ครับ
เว้าจังน้อยครับตากล้องก็ขออนุญาตเว้าจังน้อยอันใดฮู้ก็สิเว้า
ครับ
อธิบายให้เพื่อความชัดเจน FC ซื้อไปให้สบายใจเอกสารใบซื้อขายมีให้ทุกโตครับ อยากให้ลงรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเรื่องราคาอยากสงวนลิขสิทธิ์ไว้บ่เขียนก็ได้ครับให้โทรมาบอกมาแจ้งก่อน
ถ้าสงสัยหรือจังไดนะครับให้มาเบิ่งอยู่หน้าคอกนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ
ควายถูกโตที่ไทยนะครับผมยืนยันเสมอควายถูกโตที่ไทยมีตัวตนยุคอกนี่แหละครับมาเบิ้งอย่าไปถามเบิ้งของอื่นน้ำผู้เพิ่นเจ้าของควายนะครับมาเบิ้งยุคอกมาคุยกันมาจับเบิ้งบายเบิ้งประวัติอยากฮู้ก็โทรมาบางโตบ่ตรงแต่ควายมาจากอื่นเขาบ่ฮู้ประวัตินะครับเพิ่นอาจจะตัวเขามาอีกเทียนึงก็ได้เพราะนั้นเขาสิฮู้ ที่โตควายอยู่น้ำเท่านั้นแหละครับเขาก็สิบอกทุกอย่างที่เขาฮู้นะครับ ชัดเจนขึ้นเขาแล้วครับ ฝากพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณครูนุ่มครับพ่อใหญ่ครับ
ครับขอบคุณครับผม